อ่าโอเคผมสวัสดีครับผมครูโดม ทุ่มฝันครับอ่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะมารีวิวหนังสือนะโครงการแหละ ธรรมดาโลกไม่จำ <laughs> อ่ะโอเค เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มที่ ห้าของวันนี้ ของตัวผมเองก็เป็นเล่มที่สิบสาม สิบสามเล่ม เออนะผมใช้ชื่อคำว่า English Structure นะ English Structure ก็คือโครงสร้างภาษา ตีแผ่แฉพื้นฐาน สิบหก หัวข้อโครงสร้าง และ สาม ชุดข้อสอบนะ สาม ชุดข้อสอบประเภทโครงสร้างภาษาเลยแบบยากๆ <laughs> ใครที่เหมาะสมกับข้อสอบชุดนี้เดี๋ยวไปดูกันนะ นะแนะนำนิดหนึ่งนะทบทวนเผื่อท่านใดไม่ได้ดูมาคลิปมาก่อนหน้านี้ ดับเบิลยู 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 ของสถาบันทุ่มฝัน โทอิก ดอท คอม รายดีทุ่มฝัน โทอิก แอสไซน์ มี แอสไซน์ ด้วยนะอ่าอ่ะไปดู detail กัน ชุบนี่ English Structure นะโครงสร้างทางภาษานี่หน้าปกเป็นสีส้มๆนะส้มๆสิบหกหัวข้อแบบฝึกหัดนะแล้วก็ ข้อสอบเทสเสมือนจริงสามชุด นะ นี่เป็นปกหลังนะ นี่สีส้มนะสีส้มก็เป็นสีที่ชัดเจนนะเอออ่ะดูตัวอย่างกัน นี่นะเล่มนี้ทำนานมากนะทำนานมากนะ รวบรวมนะรวบรวมไหมนี่หน้าปกเป็นอย่างนี้นะสันเกลียวประมาณห้าร้อยหน้านะความยากก็คือ สุดๆ <laughs> นะดู ที่ข้อสอบที่พวกออก TOEFL ไอ ที พี พวกออกพวก ซี ยู เทป ยู เก็ต มหิดงมหิดลเกษตรมสวพวกนี้เล่มนี้นะเล่มนี้เป็นพื้นฐานนะที่ต้องมีไว้ อ่ะทีนี้เราไปดูรายละเอียดกันปุ๊บเออโอเค Pocket Book เล่มนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ชุบนี่หนึ่งบทนำ นะและข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับสิบหกหัวข้อโครงสร้างภาษา เพื่อการเตรียมตัวสอบและแบบแบบฝึกหัดครบทุกหัวข้อ English อ่ะมันจะมา English Structure นะ English Grammar English Vocab นะ English Reading อะไรมาเยอะแยะแบบเออ ส่วนใหญ่ก็ไอ้สี่ส่วนนี้ อยู่ในข้อสอบแล้วก็อะไร listening อ่า วันนี้เราลุยตัวนี้ เต็มเต็มนะ พร้อมกับทำแนวข้อสอบเสมือนจริงสามเทสก็คือเก้าสิบข้อแบบยากๆเลยแบบ TOEFL ไอ ที พี เลยผมเอามาจากตำราอ่ะ TOEFL สาม การวิเคราะห์ข้อสอบของด้านโครงสร้างภาษาและไวยากรณ์และทางด้านคำศัพท์อ่าวิเคราะห์แบบละเอียดเลยนะเออพร้อมเฉลยและคำแปลประโยค นะ คำแปลประโยคก็สมมุติว่าข้อนี้เป็นข้อหนึ่งนะมีสามบรรทัดอย่างเงี้ยพอแบงค์ตรงนี้เมื่อเติมเต็มลงไปแล้วอ่านว่าอะไร แล้วข้อสอบของเสมือนจริงเนี่ย ผมทำทั้งในส่วนของ sentence completion และ อี อาร์ นะเอ่อ error identification อันนี้สิบห้าอันนี้สิบห้าอ่าเป็นสามสิบคูณสามใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณจะได้เรียนรู้จับถูกจับผิดเนาะโอเคไปต่อ โอเค ต่อ Pocket Book เล่มนี้เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้ทางด้านพื้นฐานโครงสร้างภาษาอังกฤษนะอย่างเราเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เรียนหรือเรียนแล้วอาจจะไม่ได้จำก็ไม่รู้นะ <laughs> ไอ้ English Structure เนี่ยเออส่วนใหญ่เราก็เรียนแค่ English Grammar นะเออ English Structure เนี่ยไอ้พวก noun คง noun clause นะ phrase นะ structure sentence โอ้ object นะ complement นะแล้วก็อะไร modifier โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะเออนะวันนี้เล่มนี้คุณได้เรียนหมดเลยนะพร้อมทำแบบฝึกหัดผมมีแบบฝึกหัดให้คุณด้วยนะสองผู้ที่ต้องการเรียนรู้ทางด้านวิเคราะห์ข้อสอบโครงสร้างภาษา หายากนะที่เขาจะวิเคราะห์ให้คุณแบบรายละเอียดในหนังสือผ่านการหนังสือนะการพิมพ์ผ่านหนังสือมันยาก เพราะว่ามันต้องตรวจคำพิมพ์พิมพ์ถูกพิมพ์ผิดด้วย แต่เล่มนี้ผมตรวจนะมั่นใจไม่ผิด <laughs> เพราะผมตรวจด้วยตัวเองนะด้วยตัวเอง ผมการันตีได้นะสามผู้ที่ต้องการเรียนรู้ทางด้านคำศัพท์ ผ่านการทำข้อสอบนะข้อสอบมันก็อย่างที่ผมบอกมันก็ยากนะมีสามบรรทัดเนี้ยอ่านสามบรรทัดให้นี้ให้ได้ แล้วคุณก็ไปพัฒนาทางด้านการอ่านของคุณผ่านคำแปลที่ผมทำไว้ให้เนาะห้าผู้ที่ต้องการเคล็ดลับในการฝึกฝนการทำข้อสอบ หนังสือเล่มนี้มันมีทั้งหมดอยู่สิบหกหัวข้อนะแล้วก็มีอยู่เก้าสิบข้อทำยังไงให้มันจำเออผมไอเดียอย่างนึงก็คือหนึ่งสองสมมุตินะสามหนึ่งสองจำไม่ได้เลยไปท่องสามลืมอีกนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีเทคนิคนะในการฝึกฝนโอเคอ่ะสิบหกหัวข้อทำใจไว้อีกยี่สิบนาที <laughs> ผมบอกตัวเอง <laughs> อ่ะโอเคสิบหกหัวข้อนี่มันจะมีไปซ้ำไปซ้ำเรื่อง subjunctive แต่ต้องเอามาไว้ในเล่มนี้ด้วยเพราะว่าบางทีมันไปอยู่ในข้อสอบในส่วนของ ซี ยู ที อี พี และ ซี ยู เอ ที ที่ในส่วนเป็นส่วนของ Structure เหมือนกันเพราะฉะนั้นดึงไว้หนึ่งบท สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้และทำแบบฝึกหัดประกอบด้วยอะไรบ้างหนึ่ง part of speech part of speech เป็นการทบทวนเฉยๆนะ part of speech ก็คือประกอบด้วยอะไรบ้าง noun pronoun นะผมพูดในเรื่องของนิยามและตัวอย่างเท่านั้นนะผมไม่ได้ลงรายละเอียดว่าตำแหน่งหน้าที่และรายละเอียดของมันเป็นอย่างไรเพราะผมพูดไปแล้วใน grammar อ่ะสอง sentence ก็คืออะไร ประโยคเนี่ย sentence ก็คืออะไร S บวก V อ่าโดยหลักๆก็มีแค่นี้ นิยามและความหมายและชนิดของประโยคนะแบ่งตามรูปรูปแบบ แบ่งตามโครงสร้างนะแบ่งตามรูปแบบก็มีอะไรบอกเล่าปฏิเสธคำถาม มีเยอะกว่านั้นนะแบ่งตามโครงสร้างก็มีอะไรมั่งมี simple มี compound มี complex compound complex เออ และอีกเก้าโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องรู้ เช่น S บวก V T บวก O S บวก V I S บวก L V บวก C อะไรพวกนี้เออเก้าโครงสร้างพื้นฐาน คุณแม่นพวกนี้นะ คุณไปเรียนเรื่องการเขียนสบายมากนะเพราะฉะนั้นเล่มนี้ผมบอกให้เลย เอกอิงเขาเรียนนะเราเราเราเอก N <laughs> engineer ก็เรียนได้ เออเออเอออ่ะต่อสาม unit ที่สามผมก็แยกย่อยออกมานะ subject object complement modifier นะตัวนี้ก็ตัวย่อเลย S O C M ผมจับย่อหมดแต่อันนี้เป็นสากลสากลนะนิยามความหมายตำแหน่งหน้าที่และตัวอย่างการใช้งาน โดยตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ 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 ไปรวมรวมกันอยู่ในประโยค มีวิธีการเรียงอย่างไงก็ดูตามโครงสร้างนี่อ่ะ unit ที่สี่เป็นเรื่องของ clause clause คุณจะใช้คำว่าประโยคย่อยก็ได้หรือคำว่าอนุประโยคก็ได้โอเคผมจะพูดในเรื่องของนิยามความหมายประเภทชนิดของอนุประโยคหรือประโยคย่อยตำแหน่งหน้าที่หลักการใช้งานและตัวอย่างการใช้งานนะอะไรคือ main clause อะไรคือ subordinate clause อะไรคือ dependent independent clause นะอะไรคือ noun clause อะไรคือ adjective clause อะไรคือ adverb clause ผมไม่เขียนนะเพราะว่ามันเยอะนะหลักการใช้งานของมันไอตัวนี้แหละที่ทำให้เราที่ข้อที่บทความยาวๆก็เพราะไอ้คำพวกนี้แหละ <laughs> และนี่อีกตัวที่ทำให้เยอะ unit ที่ห้า phrase หรือวลีวลีก็คือกลุ่มคำนะ group of word นะไม่มีประธานและ verb นิยามและความหมายประเภทของวลีตำแหน่งหน้าที่ของมันนะผมรวบรวมมาให้คุณอีกเก้าประเภทนะผมไม่ได้เขียนไว้แล้วก็หลักการใช้งานของมันนะมีอะไรบ้างเนี่ยมี gerund phrase มี infinitive phrase นะมี participle phrase เยอะแยะไปหมดมีอยู่เก้าตัว unit ที่หก reduction ก็คือการลดรูปไอเนี่ยแหละ ข้อสอบนะข้อสอบคนอังกฤษเขาเป็นเขาโดยธรรมชาติเขาอเมริกันเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมก็คือเขาเขียนลดรูปกันนะเขาเขียนลดรูปมาแล้วเราแม่งรูปเต็มๆเรายังเหนื่อยเลยแม่งมาเขียนลดรูปแล้วแม่งมาออกข้อสอบไอ้นี่มันมายังไงวะไอ้นี่มัน verb แท้ verb เทียมต้องเป็นตัวนี้ขีดเส้นใต้สองขีดแต่การลดรูปต้องดูให้เป็นนะเออผมทำไว้ให้คุณนะการลดรูปลดอย่างไร reduce เขาเรียกว่า reduce นะ adj cause เขียนตัวเอียงๆหน่อยเพราะว่าผมนั่งเอียงนะ cause นะทำอย่างไรนะหลักการใช้งานเป็นอย่างไร ลดรูปเฮ้ยทำไมมันต้องตัด who ทิ้งวะเฮ้ยมันตัด verb ทิ้งนะเปลี่ยนเป็น ing เฉยอะไรอย่างเงี้ยนะ unit ที่เจ็ด direct indirect speech นะแต่บางตำราเขาก็เรียก report report speech นะเหมือนกันนะเหมือนกันเท่ากับตัวนี้นะการพูดโดยทางตรงทางอ้อมนะ ตัวนี้จะ มีผลต่อการที่คุณไปใช้ในเรียนรู้ในเรื่องของ English conversation ด้วยนะอืม เฮ้ยนี่มันพูดว่าอย่างนี้เฮ้ยไปเล่าต่อนะ unit ที่แปดตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าผมต้องจำเป็นต้องยกยกยกเอามาใส่ในเล่มนี้ด้วย เพราะว่า บางทีมันมีในข้อสอบของ structure เหมือนกันนะในเรื่องของ present subjunctive นะ past subjunctive future subjunctive หลักการใช้งานและตัวอย่างการใช้งานมันเป็นยังไงทำแบบฝึกหัดด้วยเนาะ โอเค unit ที่เก้านะเป็นเรื่องของ wish sentence และการใช้ hope ความหมายคล้ายๆกัน wish ก็แสดงความปรารถนาแสดงการ อวยพรอะไรพวกนี้เนาะ wish you a Merry Merry Christmas เคยฟังเพลงนี้ป่ะ hope ใช้ยังไง หลักการใช้งานและตัวอย่างการใช้งานเป็นยังไง unit ที่สิบ question sentence ผมแยกย่อยออกมาให้นะการตั้งประโยคคำถาม ตัวนี้จะมีผลในส่วนของ English conversation ที่คุณจะไป อาจจะไปเรียนรู้ในอนาคต นะ ท่องได้นะท่องภาษาอังกฤษสำเร็จรูปมันท่องได้ แต่ต้องรู้ที่มามันก็เอ้ยเขาเปลี่ยน noun เฮ้ยเขาเปลี่ยน verb เรารู้โครงสร้างมันก็ดีกว่าใช่ไหมเออ นะ ตัวอย่างการใช้งานตำแหน่งหน้าที่ของมันเป็นยังไงนะ เยอะมากนะผมรวมไว้ให้อ่ะมันมีอะไร yes no question ดับเบิลยู เอช question การใช้ verb ช่วยมาเป็น ส่วนในการตั้งคำถาม เยอะแยะไปหมดนะอ่าอันนี้ส่วนใหญ่มีข้อสอบอยู่หนึ่งข้อ inversion ก็คือการกลับคำนะประโยคปฏิเสธขึ้นก่อน ทำอย่างไรนะก็ต้องเอา verb ช่วยมาขึ้นก่อนหน้าประธานอะไรพวกนี้เนาะ หลักการใช้งานของมันเป็นยังไง นะมีข้อสอบนะในส่วนของ TOEFL อ่าโอเคไปในส่วนที่สิบสอง parallelism structure ก็คืออะไร โครงสร้างคู่ขนานนะนิยามและความหมายกฎของมันนะหลักการใช้งานของมันเป็นยังไง เช่น เช่นนะ ตัวหนึ่งก็ได้นะข้างหน้าเป็น to บวก วี หนึ่ง นะแบงค์มางี้ก็ต้องตอบ to บวก วี หนึ่ง นะแต่ข้อสอบของ TOEFL มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันเอา to หนึ่ง วี หนึ่ง ไว้ไกลๆอย่างเงี้ยนะแล้วมันมีวลีมาคั่นตรงนี้ก่อน ต้องใส่ and ตรงเนี้ยนะเราก็ต้องมองให้ออกเนาะอืม อ่าเดี๋ยวไปค่อยคุยค่อยไปเรียนรู้เอา unit ที่สามเครื่องหมายเว้นวรรคตอนนะแต่บางตำราเขาก็ใช้เครื่องหมายคำว่าวรรคตอนนะแต่ผมก็ ท่องมาตั้งแต่เด็กอย่างนี้อยู่แล้วก็เคยขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> นี่เหตุผล อ่านเหมือนกันนะเครื่องหมายเว้นวรรคตอนหรือเครื่องหมายวรรคตอนเหมือนกันสิบห้าประเภทใหญ่ๆตัวนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ท่องได้นะและจำได้ก็คือในเรื่องของการอ่านมันจะเดาได้เฮ้ยเครื่องหมายตัวนี้นะ colon อย่างเงี้ย semicolon อย่างเงี้ยตัวอะไรมันมันสื่อความว่าอะไรวะมัน dash อย่างเงี้ยเอ้ยมันสื่อความว่าอะไรวะนะ question mark เอ้ยมันก็ไอ้นี่เรารู้ใช่ไหมเออไม่คำถามอะไรอย่างเงี้ยมีประโยชน์มีประโยชน์นะสิบสี่ redundancy ก็คืออะไรการใช้คำฟุ่มเฟือยอ่าการใช้คำซ้ำกันนะตัวนี้จะมีประโยชน์หัวข้อนี้จะนำไปออกสอบในเรื่องของ error identification มากนะเพราะเป็นการจับผิดใช่ไหมเออเขียนเขียนเวอร์เกินอ่ะ <laughs> เอออ่าโอเคสิบห้า word choice ก็คือนิยามผมก็จะทำไว้ให้นิยามแล้วก็กฎของการเลือกใช้คำนะใช้คำให้มันถูกต้องนะการใช้คำที่มันคล้ายกัน effort กับ afford เนี้ยใช้อย่างไรนะชอบออกข้อสอบเนี้ยอ่ะต่อสิบหก word เออผมรวบรวมคำศัพท์ไว้ให้คุณด้วยนะเกือบร้อยอ่ะนะที่มักใช้ออกสอบเพราะฉะนั้นคุณท่องคำศัพท์ด้วยนะเหมือนกันนะคุณได้เล่มนี้ไปคุณก็ได้คลังคำศัพท์ได้ตำราได้ผมไม่อยากใช้คำว่า handbook นะมันก็ย่อจาก handbook มาเลยอ่ะเออ mini mini สิบหก word order นะ word order คือการเรียงคำในประโยคตัวนี้สำคัญสำคัญต่อในอนาคตและในการทำข้อสอบเหมือนกันโดยเฉพาะคำว่าเออไม่ใช่โดยเฉพาะคำว่าโดยเฉพาะตัวข้อสอบในส่วนของ อี อาร์ นะ error identification การเรียงคำศัพท์สำคัญมากเนาะเช่น S บวก V แล้วอะไรมันควรจะต่อไปอย่างนี้เนาะหรือว่า เอ ดี เจ บวก เอ ดี เจ บวก เอ ดี เจ การเรียง เอ ดี เจ เนี่ยเป็นยังไงนะนะอ่ะแค่นี้ก่อนเนาะสิบหกหัวข้อเพราะเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> โอเคอ่าผมก็จะเรียบรวมไว้ให้คุณอีกเก้ากฎนะอ่าก็จบลงไปแล้วนะก็นี่คือตัวอย่างนะ Actual Test สามผมก็ตัดมานะผมก็ตัดมาในส่วนของในส่วนของ อี อาร์ นี่ข้อสอบเนี่ยอ่าผมก็ทำเฉลยให้คุณโดยละเอียดแล้วก็ทำคำแปลไว้ให้คุณด้วยเฮ้ยผิดเพราะอะไรผมแก้ให้คุณด้วยเอ้ยไอ้แค่ไอ้ข้อที่มันถูกอ่ะควรเขียนอย่างไรนะนี่อย่างเงี้ยนะ อี อาร์ เท่าไหร่สิบห้าข้อต่อ test นะ เอส ซี เท่าไหร่สิบห้าข้อต่อ test ต้องฝึกนะเพราะว่าไอ้จับถูกจับผิดบางทีมันงงมันลืมนะ น้องบางคนบอกว่า อี อาร์ ยากกว่าแต่จริงๆว่า อี อาร์ ง่ายกว่าถ้าคุณแม่นในเรื่องของแกมมาอ่ะจบ ก็จบลงไปแล้วอ่ะทีนี้มาดูสรุปนิดนึงอ่ะไม่เกินสองนาที ข้อมูลที่คุณได้รับวันนี้ก็คืออะไรสิบหกหัวข้อโครงสร้างและ การใช้งานเบื้องต้นนะภาพรวมของเนื้อหาเบื้องต้นเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับผู้ที่เตรียมตัวสอบโดยเฉพาะ TOEFL อาร์ ที พี นะ ซี ยู ที อี พี ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยต่างๆนะ ที ยู เอ เพราะข้อสอบพวกนี้เขาจะมี structure ด้วยนะ ปอตรีปอโทปอเอกได้หมด English Structure นะตัวอย่างข้อสอบนะ คุณได้เรียนรู้วันนี้นะ ราคาผมขายเท่ากันเลยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพราะมันความหนามันก็ประมาณห้าร้อยหน้าเหมือนกันนะวิธีการสั่งซื้อเหมือนกันทาง ไลน์ แอด ชุบนะ Shopee ก็เดี๋ยวผมไปโพสต์ให้เนาะ เอ ตัวการ์ตูนน่ารักไหมเอผมไป save จากอินเทอร์เน็ต <laughs> โอเค อ่าป่ะ โอเคก็จบลงไปแล้วนะในส่วนของการรีวิวหนังสือช่วงธรรมดาโลกไม่จำของผมเหนื่อยแล้วนะทั้งหมดห้าเล่มนะ ก็ค่อยๆย้อนดูเอานะเออนะสิ่งที่เราควรมีในในห้องในบ้านของเรานะก็มีอะไร Eng Grammar Eng Structure นะสองเล่มเนี่ยนะใช่ไหมแล้วก็อะไรหนังสือพวกตะลุยโจทย์นะคุณจะไปสอบตะลุยโจทย์คุณจะไปสอบ TOEFL คุณก็มีตะลุยโจทย์ TOEFL นะคุณจะไปสอบ ราชการคุณก็มีตะลุยโจทย์ของตัวนั้นนะแต่ตัวนี้ มันก็ต้องมีพื้นฐานเก็บไว้ค้นคว้าใช่ไหมโดยเฉพาะ English Structure หาอาจารย์ที่รวบรวมแบบ ละเอียดแล้วมันอยู่ในเล่มเดียวกัน น้อยมากนะส่วนใหญ่ก็นู่นแปะนี่นี่แปะนั่นนู่นแปะนี่นี่แปะนั่น นะผมรวบรวมมาให้คุณนะ อ่าโอเคครับผมวันนี้ก็ไม่รบกวนเวลามากแล้วเนาะเออขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะเพราะอากาศมันร้อนเหลือเกินร้อนฝนตกร้อนฝนตกใครที่ ตัวร้อนๆแล้วแบบไปเจอฝนนะคุณต้องกลับมาคุณต้องกินยากันเลยนะผมไม่ใช่หมอนะเพียงแต่ว่าผม แนะนำนะแนะนำกินวิตามินซีก่อนเลยแล้วหรือไม่ก็กินยาลดไข้ไปก่อนสวนไปก่อนนะป้องกันไว้ก่อนเออนะ แล้วก็อย่าไปบอกช่วงนี้อย่าไปบางแค <laughs> พันทิปไปได้อย่าไปอย่า อย่าไปบางแคเนาะอ่ะไม่ควรเวลามากคุณจะได้พักผ่อน แล้วก็ดูคลิปไปดูวนไปสนใจเล่มไหนก็ทักมาครับนะ ยินดีนะให้คำแนะนำเสมอ โอเคแล้วค่อยพบกันใหม่สวัสดีครับ